อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า แปดโมงครึ่งเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบ เบิ่งค่ะพี่น้องแดดจัดเลยจ้าวันนี้ ยี่สิบสิงหาหกหก มาชมกวางเหมือนเดิม ไหนได้กินหญ้าอะไรลูกวันนี้ อะตู แดดจัดได้ภาพสวยเนาะค่ะพี่น้องมาเนี่ย พากัน ให้ชมแบบใกล้ชิดใกล้ชิดไปเลย ฝากกัน พี่น้องติดตาม YouTube เขาไปติดตาม YouTube ช่องอดัมฟาร์มเด้อค่ะ ค่ะ หายอดผู้ติดตามเพื่อเปิดสร้างรายได้ค่ะพี่น้อง เขาไปติดตามซอยในเด้อจ้า กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อดูพัฒนาการของกวางนะคะ อย่างเช่นเขากวางนี่ เดี๋ยวก็ลนได้ค่ะพี่น้องลนทุกปีค่ะเขากวาง ปีละครั้งแล้วก็งอกใหม่นะคะ กดกระดิ่งไว้กดติดตามกดกระดิ่งไว้จะได้เห็นเนาะค่ะ ลูกกวางเขาก็มีตะบักเถิกค่ะรุ่นที่แล้วหาโต กดกระดิ่งไว้เพื่อเบิ่งว่าเข้าเจ้าจะงอกเขาตอนจักเดือนเนาะค่ะ งอกเขาตอนกี่เดือน ลูกกวางโตแรกนั่น ออกเดือนธันวาเนาะค่ะ เอาถาเบิ่งว่า เดือนธันวาปีที่แล้วนั่นแล้วเขาสิงอกเขาย่ามใดเนาะค่ะพี่น้อง จ้าเอาก็ต้อง รอชมตอนต่อไป <laughs> ค่ะพี่น้อง กินเป็นตาแสบค่ะ แผงโคล่า วันนี้ได้แผงโคล่าบลูกบ่า นี่ค่ะ ของเฮามีอดัมฟาร์มเลี้ยงกวางสองสายพันธุ์ได้จ้า มีลูกรูซ่าลูกผสมกวางม้าหนึ่งสองสาม สี่ตัวเนาะค่ะ ค่ะ จะสูงกว่ารูซ่าเลือดลอยเนาะค่ะ ทางในรูซ่าเลือดลอยตัวน้อยๆกว่า สิบถึงยี่สิบเซนนะคะ ที่พอมาเอาหญ้าไปสุมไฟบ่คะ อืบ สุมไฟ แดดดีครับพี่น้องมัน ถ่ายให้ชมใกล้ๆเลย ไปตามหาอุงอิงน้อยก่อน อุงอิงน้อย นี่ อุงอิงน้อย อุงอิงน้อยนะคะ แปดโมงกว่าเก้าโมงนี่ล่ะ อุงอิงน้อย อุงอิงน้อยใกล้สิสี่เดือนละค่ะ เออใช่ใกล้สี่เดือน อุงอิงน้อยเกิดยี่สิบสี่เมษาเนาะค่ะพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ยี่สิบสี่เมษานี่สี่เดือนเต็มนะคะอุงอิงน้อย อุงอิงน้อยนี่ค่ะอุงอิงน้อย ใช่บันนี้พี่พารวยพี่พารวย พี่พารวยพุ่นจะพี่พารวย เด็กหาเดือนกว่าพุ่นค่ะ พี่พารวย พารวยเอ้ย มีคนฝากความคิดถึงมา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆเนาะลูกเนาะ จ้ะ เพิ่นตามท่านเอื้อยเพิ่นละ เอื้อยอายถ้าตามท่านอายเพิ่นแล้วจ้ะ อุงอิงก็พารวย อุงอิงก็พารวย ผู้หนึ่งหาเดือนกว่าผู้หนึ่งจะสี่เดือนแล้วเนาะค่ะ นี่คนนี้จะสี่เดือนแล้ว <laughs> แสบบอลูก แสบจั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 บบอลูกบ่ะ <coughs> ขอโทษค่ะพี่น้องค่ะ ไอเฉยเลยค่ะ ตึงตึงตึง สิ้นปีนี้เขาคาดว่าเขาจะได้ ลูกกวางเจ็ดโตได้ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เจ็ดตัวเลยจ้าสิ้นปีนี้ เจ็ดแม่เจ็ดตัว ขอไม่เยอะหรอกเจ็ดแม่เจ็ดตัวนะลูกเนาะ มีคนถามเนาะค่ะว่าคันแมน ลูกก็พอผสมกันเองก็สิบ่ได้เลือดชิดบ่ค่ะชิดแน่นอนค่ะแต่ว่าสองปีเขาเปลี่ยนพอพันธุ์ก็ได้นะคะ หรือว่าคันบ่อยากเปลี่ยนก็บ่มีปัญหาหยังดอกค่ะเขาก็ คอยเบิงคอยเป็นคอยไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ติดตามตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะแบบใกล้ชิดเลยมีแต่ตัวอ้วนพีๆเลย พี่น้องท่านใดมีหยังสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้วยจ้า ยินดีให้คำแนะนำ หรือว่ายินดีรับฟังความคิดเห็นของ ท่านอื่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ช่อง YouTube อดัมฟาร์มนะคะสวัสดีค่ะ